ลงทุนศาสตร์ PODCAST PODCAST ที่จะปลุกความเป็นนักลงทุนในตัวคุณ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนศาสตร์ PODCAST รายการที่จะชวนทุกคนพัฒนาความรู้ด้านการเงินและการลงทุนไปด้วยกัน วันนี้นะครับอยากจะชวนทุกคนมาคุยกันในเรื่องการปันผลเนาะว่าปันผลหรือไม่ปันผลอันไหนดีกว่ากันนะครับ โดยวันนี้เราจะเปรียบเทียบระหว่างกองทุนรวมกับหุ้นเนาะว่าเฮ้ยเวลาเราซื้อกองทุนรวมกับหุ้นเนี่ยเราจะเลือกปันผลหรือไม่ปันผลเนี่ยมีหลักการเลือกอย่างไร และกองทุนรวมกับหุ้นมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้จะชวนทุกคนมาพูดคุยกันนะนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ ต้องเล่าอย่างเงี้ยก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วหลักการปันผลของกองทุนรวมกับการปันผลของหุ้นเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกองราคาของกองทุนรวมนะครับหรือ เอ็น เอ วี ของกองทุนรวมเนี่ยเป็นราคาที่เรียกว่า Net Asset Value นะครับคือเอาราคาสินทรัพย์สุทธิของกองทุนรวมเนี่ยมาใช้ในการประเมินมาเป็นราคาซื้อขายกองทุนรวมนะครับ ดังนั้นแปลว่า ถ้าปันผลออกมาสมมติกองทุนรวมมูลค่าสิบ บาท เอ็น เอ วี สิบ บาทนะปันผลออกมาหนึ่งบาทวันรุ่งขึ้น เอ็น เอ วี ก็จะเหลือเก้าบาทโดยอัตโนมัติอ่าแบบนี้นะครับหลักการเป็นแบบนี้นะครับก็คือว่าการปันผลเนี่ยก็คือการเอาสินทรัพย์ออกมาโดยตรงแล้วราคาก็ต้องลดลงโดยตรงตามจำนวนที่ปันผลเลยนะครับ แต่ไม่เหมือนกับหุ้นเนอะพอหุ้นเนี่ยราคาของหุ้นเป็นราคาที่เกิดจากการประมูลนะครับดูจากความต้องการซื้อและความต้องการขายเป็นหลักเนอะ ดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าหุ้นราคาสิบ บาทจะปันผลออกมาหนึ่งบาทวันรุ่งขึ้นเนี่ยราคาเปิดของหุ้นตัวนี้จะเป็นเก้าบาทนะครับอย่างที่หลายคนจะทราบแต่ราคาที่เทรดหรือซื้อขายวันนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเก้าบาทก็ได้อาจจะขึ้นมาสิบ บาทเท่าเดิมก็ได้หรืออาจจะลงไปต่ำกว่าเก้าบาทก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยราคาหุ้นเนี่ยไม่ได้คิดจากสินทรัพย์สุทธิของบริษัทนะครับแต่เป็นราคาที่เกิดจากการประมูลกันของคนที่ต้องการซื้อแล้วก็ต้องการขายนะครับดังนั้นกลไกราคาของกองทุนรวมกับหุ้นไม่เหมือนกันนะกลับมาที่คำถามของเรานะครับว่าแล้วกองทุนรวมปันผลดีหรือไม่ปันผลดีนะครับผมก็จะพูดเสมอว่าถ้าเลือกได้ผมจะไม่เลือกซื้อกองทุนรวมที่ปันผลเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเมื่อเราปันผลหุ้นปันผลกองทุนรวมออกมาเนี่ยนะครับหนึ่งเลยนะครับเราจะเสียภาษีหักหน้าที่จ่ายเลยทันที สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับข้อที่สองก็คือ การที่เราปันผลออกมาเนี่ยส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยนำเงินปันผลกลับไปลงทุนต่อหรอกนะครับเรามักจะนำมาใช้หรือบางทีก็นำมาเก็บไว้โดยที่เราเนี่ยก็ไม่ได้รู้ตัวนะครับแต่การที่ เราไม่ได้ปันผลออกมาเนี่ยเงินมันก็จะหมุนอยู่ในกองทุนนำไปลงทุนต่อโดยอัตโนมัติภาษีก็ไม่เสียแถมเพิ่มอัตราดอกเบี้ยทบต้นในอนาคตของเราด้วยนะครับคือเราต้องเข้าใจว่าเราเนี่ยมี status quo bias นะครับคือเรามักจะทำอะไรแบบเดิมๆอย่างที่เราเคยทำมานะครับเช่นถ้าถือกองทุนรวมไว้มันไม่ปันผลเราก็ปล่อยมันไปอย่างนั้นนะครับเราก็ไม่สนใจจะไปซื้อจะขายมันมากมายนะครับแต่ถ้าเราซื้อกองทุนรวมปันผลนะครับแล้วมันปันผลออกมานะครับมันก็เราก็มักจะนิยมที่จะปล่อยเงินทิ้งไว้อย่างนั้นเนาะจะให้เราเอาเงินเดินไปธนาคารไปสั่งซื้อหรือเปิดแอปพลิเคชันสั่งซื้อกองทุนรวมเนี่ยมันก็ดูจะเป็นการฝืนธรรมชาติของความขี้เกียจเราไปซะหน่อยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าถามกันแล้วนะครับ กองทุนรวมปันผลกับไม่ปันผลเนี่ยค่าแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับเพราะว่ามันคำนวณจาก net asset value เท่ากันนะครับแต่อย่างที่บอกว่าปันผลออกมาเนี่ยหนึ่งมันจะลดโอกาสที่เราจะนำไปลงทุนต่อเพราะว่าเราอาจจะขี้เกียจก็ได้สองเราต้องเสียภาษีหักณที่จ่ายประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็คือเงื่อนไขที่ผมจะชอบกองทุนรวมไม่ปันผลมากกว่านะครับ คราวนี้นะครับมาถามถึงเรื่องหุ้นกันบ้างแล้วหุ้นล่ะนะครับจะปันผลดีหรือไม่ปันผลดีนะครับ โดยทั่วไปผมจะบอกว่าหุ้นนะครับควรจะปันผลนะหุ้นควรจะปันผลนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการปันผลเนี่ยเป็นการบอกถึงการตอบแทนผู้ถือหุ้นเนาะโดยที่จริงๆแล้วเนี่ยเงินปันผลมันสำคัญเพราะว่ามันเป็นการพิสูจน์ว่าบริษัทเนี้ยสามารถทำกำไรสุทธิได้จริงๆนะครับแล้วก็มีกำไรสะสมพอที่จะมาจ่ายเงินปันผลได้นะครับรวมไปถึงการจ่ายเงินปันผลออกมาเนี่ยก็ไม่ได้มีผลต่อราคาหุ้นแบบตรงไปตรงมาเหมือนกับ เอ็น เอ วี เนาะถึงแม้ว่ามันจะลดลงเนี่ยแต่อย่าลืมว่าถ้าเราประเมินมูลค่าหุ้นด้วยวิธีการ พี อี นะครับหรือว่า ดี ซี เอฟ นะครับ มูลค่าหุ้นมันจะเท่าเดิมนะครับแปลว่าในระยะ ในระยะยาวเนี่ยการปันผลเนี่ยไม่ได้ส่งผลอย่างมากต่อราคาหุ้นถ้าบริษัทมีความสามารถในการในการสร้างกำไรอย่างต่อเนื่องได้อยู่แล้วหมายถึงว่าโอเคในบางกรณีเนี่ยถ้าบริษัทขาดแคลนเงินทุนนะครับต้องการนำเงินทุนไปใช้ในการขยายกิจการเนี่ยการไม่ปันผลก็อาจจะดีกว่าเพราะว่าเขาจะได้นำเงินไป ขยายกิจการได้นะครับแต่ถ้าบริษัทอยู่ในจุดที่มีเงินทุนพอเพียงแล้วนะครับสามารถหาเงินได้แล้วเนี่ยปันผลออกมาเถอะนะครับอย่าเก็บเงินสดไว้เลยนะครับเพราะว่าบริษัทเก็บเก็บเงินสดไว้เนี่ย เราเนี่ยไม่สามารถนำเงินตรงนั้นออกมาใช้ได้นะถ้าเขาไม่พิจารณาปันผลออกมานะครับดังนั้นเนี่ยการปันผลของบริษัทเนี่ยมันเป็นการแสดงถึงความใส่ใจต่อผู้ถือหุ้นในระดับหนึ่งนะครับซึ่งก็ต้องมีหลายข้อยกเว้นเหมือนกันว่าอย่างบริษัท ในตลาดหุ้นต่างประเทศนะครับยกตัวอย่างเช่น Berkshire Hathaway นะครับก็จะไม่ได้มีการปันผลเลยนะครับเพราะว่าต่างประเทศเนี่ยเวลาปันผลเนี่ยเขาคิดฐานภาษีแบบบุคคลธรรมดาเลยก็คือเสียภาษี ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งสูงมากนะครับเอ่อ วิธีการเหล่านี้นะครับก็คือบริษัทเนี่ยจะไม่ปันผลหรอกนะครับแต่จะใช้วิธีซื้อหุ้นคืนก็คือเช่นจะปันผลเท่านี้ก็ซื้อหุ้นคืนเท่านี้นะครับเพราะว่าการซื้อหุ้นคืนเนี่ยจะทำให้ พี อี เนี่ยมีค่าต่ำลงนะครับเพราะว่า ส่วนแบ่งกำไรต่อหุ้นเนี่ยมันส่วนแบ่งที่จะไปหารกำไรต่อหุ้นเนี่ยจะลดลงนะครับกำไรต่อหุ้นก็จะมากขึ้นนะ พี อี ก็จะต่ำลงนะครับราคาหุ้นก็จะดีดขึ้นไปนะครับตามมูลค่าที่คำนวณได้นะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็จะหลีกเลี่ยงการที่ทำให้คนผู้ถือหุ้นนะฮะเสียเขาเรียกว่าเสียภาษีโดยใช้เหตุนะครับก็เปลี่ยนไปเป็นวิธีการซื้อหุ้นคืนแทนเอานะครับใครอยากได้เงินก็แบ่งขายหุ้นออกไปก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับต่างประเทศเนี่ยเราจะเจอการไม่จ่ายเงินปันผลก็ได้เหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือว่าบริษัทเนี่ยจะจ่ายเงินปันผลหรือไม่จ่ายเงินปันผลเนี่ยไม่ใช่สาระสำคัญเท่าไหร่นักนะครับสาระสำคัญที่แท้จริงก็คือบริษัทมีเงินทุนเพียงพอไหมถ้ามีเงินทุนเพียงพอเงินทุนส่วนที่เหลือเงินสดส่วนที่เหลือบริษัทเอาไปใช้ทำอะไรนะครับเช่นบริษัทเอามาซื้อหุ้นคืนไหมบริษัทเอาไปขยายกิจการไหมถ้าบริษัทไม่ทำหรือไม่ใช้นะครับสิ่งที่บริษัทควรจะทำคือจ่ายเงินคืนให้กับผู้ถือหุ้นให้ผู้ถือหุ้นตัดสินใจเองว่าจะเอาเงินนั้นไปทำอะไรเช่นจะไปซื้อหุ้นเพิ่มไปซื้อหุ้นตัวอื่นไปกินไปใช้ก็เป็นเรื่องของผู้ถือหุ้นนะครับแต่ถ้าบริษัทมีเงินทุนไม่เพียงพอนะครับการจะเก็บเงินทุนเอาไว้ลงทุนต่อได้อย่างคุ้มค่าไปซื้อหุ้นคืนไปขยายกิจการแบบนี้ก็เป็นพฤติกรรมที่เข้าใจได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าตอบโดยสรุปแล้วนะครับถ้าพูดถึงกองทุนรวมเนี่ยผมจะค่อนข้างชอบแบบไม่ปันผลมากกว่าเพราะว่าประหยัดภาษีแล้วก็เสริมสร้างคุณลักษณะคุณลักษณะอันดีในการลงทุนให้กับเราด้วยนะครับเพราะมันก็เหมือนการนำเงินไป reinvest หรือลงทุนซ้ำโดยอัตโนมัติเนาะแต่ถ้าเป็นบริษัทนะครับเป็นหุ้นเป็นบริษัทแบบนี้ผมต้องวินิจวิเคราะห์เป็นกรณีกรณีไปนะครับดูจากลักษณะเงินที่เขามีนะครับลักษณะความต้องการการใช้เงินทุนว่ามันมากหรือน้อยเขาใช้อะไรได้บ้างยังไงได้บ้างนะครับก็จะพอช่วยตอบคำถามตรงนี้ได้เนาะสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเงินเหลือก็ปันผลออกมาเถอะนะครับถ้าไม่คิดจะทำอะไรนะบางบริษัทก็กอดเงินสดไว้เต็มไปหมดไม่ยอมใช้นะครับ อาร์ โอ อี ก็ตกลงนะครับ อาร์ โอ เอ ก็ตกลงนะครับก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเนาะก็ปันผลออกมาแต่ถ้ามีเรื่องจะใช้ก็เก็บไว้ก็ได้เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับดังนั้น วันนี้น่าจะได้ไอเดียประมาณหนึ่งทั้งในเรื่องของกองทุนรวมปันผลไม่ปันผลแล้วก็ในเรื่องของหุ้นปันผลและไม่ปันผลนะครับก็เชื่อว่าน่าจะเป็นไอเดียที่ดีสำหรับนักลงทุนโดยเฉพาะมือใหม่ที่อาจจะยังไม่มั่นใจว่าเราควรจะเลือกหุ้น ปันผลอย่างไรดีปันผลมากหรือปันผลน้อยหรือว่าเราจะเลือกกองทุนอย่างไรดีปันผลมากหรือปันผลน้อยนะครับก็เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์ ตรง นี้นะครับก็ครั้งหน้านะครับจะเลือกซื้อหุ้นเลือกกองทุนนะครับถ้าต้องเจอคำถามว่าจะปันผลดีไหมหรือไม่ปันผลดีก็อย่าลืมคิดถึงลงทุนศาสตร์ PODCAST episode นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับแล้วก็หวังว่าจะได้พบกันอีกช่วงนี้มี Clubhouse นะครับหลายคนก็ฟัง PODCAST น้อยลงก็อย่าทิ้งลงทุนศาสตร์ไปนะครับก็ยังจัด PODCAST ตามปกติก็มาตามฟังกันได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามลงทุนศาสตร์ในช่องทาง PODCAST player ที่คุณใช้ แล้วกลับมาปลุกความเป็นนักลงทุนกันใหม่ใน ลงทุนศาสตร์ PODCAST